ไม่ก็ก็เด็กโคโคโกโกไข่โกโกปลาและลงกูกู วันนี้มากับใครคะ ยาคูติด สนุกไหมคะ สนุก นั่นเด็กสนุกไหม ชอบอะไรบ้าง ตาย ของใครคะ มากับครู สนุก ปีหน้ามาอีกครับ
เสียงของน้องๆเด็กพิเศษ เด็กด้อยโอกาส และเยาวชนในพื้นที่จังหวัดยะลา แสดงถึงความดีใจและสนุกสนานที่ได้มีโอกาสเข้าร่วมกิจกรรม รักนี้ให้หนูสู่เด็กพิเศษ ภายใต้คำขวัญจากนายกรัฐมนตรี ทุกโอกาสคือการเรียนรู้พร้อมปรับตัวสู่อนาคตที่เลือกเอง จัดโดยอบจ.ยะลา ซึ่งดำเนินการเป็นประจำทุกปี และครั้งนี้เป็นครั้งที่ สิบเจ็ด เป้าหมายสำคัญเพื่อให้เด็กพิเศษและเด็กด้อยโอกาสได้รับการพัฒนาเต็มศักยภาพ ทางด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา กล้าคิด กล้าทำ กล้าแสดงออก ผ่านการเข้าร่วมกิจกรรมภายในงาน รวมถึงให้เด็กพิเศษที่ไม่สามารถช่วยเหลือตนเอง หรือยังขาดโอกาสในการเข้าร่วมกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ ได้สัมผัสกับความสุข ความสนุกอย่างเช่นเด็กปกติทั่วไป
งานวันเด็กของอบจ.ยะลาในปีนี้นะครับ เราเนี่ยให้ความสำคัญกับเด็กพิเศษนะครับ เนื่องจากว่า ถ้าเด็กทั่วไปเนี่ยจากงานเด็กทั่วไปเด็กพิเศษอาจจะไม่ไม่ไม่ได้รับโอกาสในการเข้าร่วมอบจ.ก็เลยเล็งเห็นความสำคัญว่าเด็กพิเศษเราควรจะจัดให้พิเศษเฉพาะพวกเขา ซึ่งอบจ.ยะลาได้จัดมาทุกปีนะครับติดต่อเนื่องกันมาเป็นปีที่สิบเจ็ดแล้วนะครับได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนราชการหรือภาคเอกชนที่เข้ามาสนับสนุนก็อยากอยากจะให้กำลังใจนะครับน้องๆเยาวชนที่เป็นเด็กพิเศษอย่าลืมว่าอบจ.ให้ความสำคัญอยู่นะครับยินดีที่จะดูแลน้องๆและก็ผู้ดูแลนะครับ ในในโอกาสต่อไปเราก็จะจะให้มีกิจกรรมแบบนี้อีกนะครับ
กิจกรรมภายในงาน อบจ.ยะลา ได้บูรณาการจากทุกภาคส่วน ทั้งภาคประชาชน ภาคธุรกิจ ภาครัฐ ในจังหวัดยะลา เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมกว่า ยี่สิบเจ็ด หน่วยงาน เพื่อส่งมอบความสุข ความปรารถนาดีให้กับเด็กๆ ซึ่งมีทั้งกิจกรรมภาคเวที สานฝันปันสุข Fun and Happiness Sharing กิจกรรมภาคสนาม ปันรักให้น้อง Love Sharing กิจกรรมบริการสวัสดิการภาครัฐ และกิจกรรมบริการลานอาหารและเครื่องดื่มหลากหลาย ฟรีตลอดงาน โดยได้รับการสนับสนุนของขวัญของรางวัล อาหารและเครื่องดื่มจากผู้ใหญ่ใจดีในจังหวัดยะลา
กิจกรรมรักนี้ให้หนูเพื่อเด็กพิเศษของอบจ ซึ่งจัดปีนี้เป็นปีที่ สิบเจ็ด ติดต่อกันมา ซึ่งมีน้องๆเด็กๆเนี่ยเข้ามาร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมากนะครับ ก็เกือบเกือบ สองพัน เมื่อกี้เท่าที่ถามจากยอดผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ซึ่งกิจกรรมครั้งนี้นะมีการฝึกทักษะต่างๆให้กับเด็ก ไม่ว่าจะเป็นเด็กธรรมดาหรือเด็กพิเศษเนี่ยได้พัฒนาศักยภาพหรือได้มองเห็นโอกาสของตัวเองเนี่ยในการที่จะพัฒนาศักยภาพให้เด็กเนี่ยเป็นเด็กที่มีคุณภาพที่ดี เป็นเด็กดีของสังคมนะครับ เพื่อพัฒนาจังหวัดยะลาของเราต่อไปในอนาคต ซึ่งคิดว่ากิจกรรมดีๆอย่างเนี้ย เป็นกิจกรรมที่ส่วนราชการต่างๆ รวมทั้งภาครัฐภาคเอกชนเนี่ยได้มาบูรณาการร่วมกันในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ ซึ่งถือว่าเป็นกิจกรรมที่มีประโยชน์กับน้องๆ เยาวชน เด็กและเยาวชนเป็นอย่างยิ่งครับ ขอให้เด็กๆทุกคนเนี่ยเป็นเด็กดี ของสังคม เป็นเด็กดีของพ่อแม่ เป็นเด็กดีของครอบครัว เป็นเด็กดีของนักเรียนของโรงเรียนนะครับ แล้วก็เป็นอนาคตที่ดีของจังหวัดยะลาต่อไปครับ
การส่งเสริมเด็กและเยาวชนที่เป็นเด็กพิเศษ เด็กด้อยโอกาส กลุ่มเปราะบาง ตลอดจนผู้ดูแล ให้มีโอกาสทางสังคม มีความสุข มีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างเท่าเทียมเช่นคนปกติทั่วไป ให้พวกเขาเห็นคุณค่าในตัวเอง เป็นภารกิจสำคัญที่อบจยะลา มุ่งมั่นดำเนินการ และจะไม่ทิ้งกลุ่มคนเหล่านี้ไว้ข้างหลัง ดูแลเอาใจใส่ สนับสนุนกิจกรรมที่จะพัฒนาทักษะ ควบคู่ไปกับการส่งเสริมสุขภาวะที่ดี และเดินหน้าสานต่อให้น้องๆได้มีโอกาสในการใช้ชีวิตในสังคม ให้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพ และมีความสุขต่อไปในอนาคต